สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Rak พาเที่ยวจะพามาชมนะครับ ราคาเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ แล้วก็จะพาขี่มอไซค์ ไปชมนะครับ ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ไป กราบพระที่เขากระโดงนะครับ ชมกันเลยครับ ฟอร์มนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ประมาณ11ใบ พี่ฟอร์มนี้อยู่เท่าไหร่ครับนี่
ครับ
ฟอร์มเนี่ย12ใบเนี่ย
<laughs> ไม่รู้แม่แกไม่อยากขาย
ไม่อยากรู้ราคาเฉยเพราะว่าถ้า
อยู่ให้ลงตีราคาให้ลูกค้าหน่อย
อยากรู้ราคาครับเนี่ย12ใบเนี่ย
เห็นเขาขายกันอยู่ประมาณ 4,500
โอ้โห มันออกลูกยังครับเนี่ย
ขายลูกมันไปหมดแล้ว แต่ว่ามันแตกใบขึ้นใหม่เยอะนะคะกำลังมาอีกรอบ้
โอ
กำลังมาอีกใบ
โอ้มันสวยจริงๆนะครับเนี่ยบู
เปลี่ยนกระถาง ใส่เซรามิกสีขาวให้
โอ้สวยสวยสมคำล่ำลือจริง
มันเลี้ยงยากกว่าพวกตามปลูกด้วย
สองต้นที่ขายไปก็ยังเสียดายเลยเนาะขายถูกพูด
โอ้ยถ้า มัน นี่อันต้นนี้เลี้ยงกี่ปีครับเนี่ย
ถึงปีไหมไม่ถึงหรอกปีไม่ถึงนะปีกว่าประมาณปีนึงอ่ะปีกว่า
โอ้ โหปีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะประมาณปีกว่า
อืม แต่หายากมากเลยนะนี่
ค่ะหายากก็เลี้ยงยากด้วย มันโตช้า
แล้วการเลี้ยงก็ไว้ในที่แดดนี่ใช่ไหมไม่ต้องถูกแดดมากใช่ไหม
ใช่มันไม่ชอบแดดค่ะต้องแบบร้อนชื้นอ่ะรำไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ หน้าหนาวไม่เป็นผลโอ้หน้าหนาวก็ใส่นี่ด้วยไหมเนี่ย โอ้ อืม ครับนี่ครับ เสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ สวยงามมากครับ นะครับ โอ้ใบแล้วก็มันจะมี โอ้ มีเสน่ห์มากครับ สมชื่อจริงๆนะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ ครับกระดูกใบนะครับโอ้ สวยงามมากครับ หลังจากนั้นก็จะพาไป ไปกราบพระที่เขากระโดงนะครับ แล้วก็ไปชม ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ นะครับจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะครับ มาชม เสน่ห์จันทร์ขาวก่อนนะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับ เขากระโดงนะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับจะขี่มอไซค์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไป ชมปากปล่องภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ไป กราบพระ ข้างบนนะครับ ไปกันเลยครับ ครับก็จะมีคนเดินออกกำลังกายนะครับเดินลงมาจากเขาด้วยนะครับทั้งนะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายได้อย่างดีเลยครับ ออกกำลังขานะครับ คลิปนี้ Rak พาเที่ยวพามาขี่มอไซค์นะครับ ขึ้น เขากระโดงนะครับ หลังจาก ไปชม ราคาเสน่ห์จันทร์ขาวมานะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวก็ร้านเขาอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับ ครับทางขึ้นก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ขึ้นทางเดียวนะครับ ถ้าลงก็ลงอีก ทางหนึ่งนะครับ ครับบรรยากาศข้างๆ ทางนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับสู้ๆกันต่อไปครับ หน้าหนาวเมืองไทยก็หนาวๆร้อนๆนะครับกลางคืนร้อนกลางวันหนาวนะครับโอ้โห แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศก็หนาวอย่างเดียวนะครับก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันครับ ครับค่อยๆขึ้นมาแล้วนะครับ ภาพจะออกสั่นๆหน่อยนะครับต้อง ขออภัยด้วยนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับใช้เกียร์ต่ำนะครับ นะครับมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ จุด ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวจะจอดมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ แล้วก็จะไปชม ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ เขากระโดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับเราจะเดินไปชมก่อนนะครับ จะมีสะพานนะครับ แล้วก็ มีปากปล่องภูเขาไฟให้ชมนะครับ เหมาะสำหรับ มาเดินออกกำลังกายนะครับ ตรงนี้ก็คล้องกุญแจอธิษฐานนะครับ ตำนานรักเมืองบุรีรัมย์นะครับนี่ครับ มีที่คล้องกุญแจด้วยนะครับ ครับ แต่ไม่เยอะเท่าโซนทาวเวอร์นะครับ เกาหลีใต้ จะเยอะมากๆครับ โอ้ นะครับ ตรงนี้ก็นั่งถ่ายรูปนะครับ ครับค่อยๆเดินมานะครับ เดินไปนะครับ เดิน จะเป็นสะพานข้ามนะครับ สะพานแขวนนะครับ มาชมปากปล่องภูเขาไฟนะครับ นี่ครับ ปากปล่องภูเขาไฟนะครับ ชมเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นไปต่อนะครับ จะไปกราบพระนะครับ ที่ บน ยอดเขานะครับ ยอดเขากระโดงนะครับ ไปกันเลยครับ ครับนี่ครับบรรยากาศข้างทางนะครับขึ้นไปเขากระโดงนะครับอีก ครึ่งทางนะครับ นะครับก็จะมีช่วงนี้หน้าหนาวนะครับก็จะ ใบไม้จะร่วงนะครับ นะครับค่อยๆไปนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยก็ คิดแต่งเพลงไปด้วยนะครับยังแต่งเพลงไม่ออกนะครับ สำหรับเรื่องเพลงนี่แต่งยังไม่ออกนะครับคิดไม่ออกเลยครับ ค่อยๆ ค่อยๆคิดนะครับ พาเที่ยวชมก่อนนะครับ ประมาณ4 โมงเย็นนะครับวันนี้ที่มานะครับ นะครับ ครับจะขึ้นเขาไปอีกนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ผมก็ ดูแลสุขภาพเหมือนกันนะครับโอ้ยิ่งยุคโควิดยิ่งนี้ด้วยนะครับ ออกไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมสนะครับโอ้ ครับใกล้ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลาพักนะครับ พักชมวิวนะครับ นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับ ครับก็มาถึงแล้วนะครับ ก็จะหาที่จอดก่อนนะครับ นะครับ ที่จอดมอไซค์นะครับ ครับตรงนี้ก็นะครับ Rak ณเขากระโดงนะครับ ใครไว้ถ่ายรูปนะครับ นะครับบรรยากาศข้างบนนะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับ บริจาคตามศรัทธานะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำมันนะครับ เติมเทียนนะครับ นี่ก็เป็นธูปนะครับ ธูปเศรษฐีนะครับนี่ครับ จุดแล้วก็จะมีเลขนะครับ นี่ก็จะเป็นธูปเทียนแล้วก็ ทองนะครับ เอาไว้ปิดทองนะครับ นี่ครับผมก็จะได้น้ำมันแล้วก็ธูปเทียนนะครับ แล้วก็ใบทองนะครับ จะได้ปิดทองนะครับ นี่ก็มาเติมน้ำมันเทียนก่อนนะครับ เติมน้ำมันให้มันสว่างไสวนะครับ เดี๋ยวมาทำบุญนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ จะมี ที่รับบริจาคด้วยนะครับ แล้วแต่ศรัทธา นะครับ เติมน้ำมันเทียนนะครับ เขากระโดงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่อำเภอเมืองครับ นี่ครับไหว้พระนะครับ พระพุทธรูป สวยงามมากครับ นี่ครับก็จะมี ที่ขายของนะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋านะครับ นี่ครับกระเป๋า สวยๆของฝากนะครับ มาเขากระโดงนะครับ ก็ หมวกก็มีนะครับ นี่ครับ สำหรับท่านผู้หญิงที่ ร้อนนะครับ ก็ซื้อหมวกใส่ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับผ้าน่าจะเป็นผ้าไหมนะครับ นี่ครับ650นะครับ นี่ครับ นี่ก็กระเป๋านะครับสำหรับ ซื้อเป็นของฝากนะครับ นี่ก็เข็มขัดนะครับ นี่ก็กระโปรงนะครับ290นะครับ นี่ก็เสื้อนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ